สวัสดีครับหมอธันย์ส่องดวงกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะครับคลิปนี้หมอธันย์ส่องดวงจะมาส่องดวงเรื่องสุขภาพและโชคลาภของคนวันพฤหัสบดีในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจะเป็นอย่างไรสิ่งที่ต้องระวังคือ เรื่องของความคิดนะครับความคิดของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะนะครับ คิดมากคิดเยอะแล้วคิดวนไปวนมาอาจจะทำให้มีสภาวะความเครียดนั่นเองนะครับเพราะในเดือนนี้อย่างที่บอกไปนะครับห่างได้ห่างนะครับในเรื่องของ ของมึนเมาต่างๆในเรื่องของเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆนะครับต้องระวังนิดนึงหรือว่าเดือนนี้คุณจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคและโชคลาภจากการเดินทางนั่นเองนะครับและมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินนะการเงินดวงการเงินของคุณก็ดีนะอยู่ในช่วงของที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างให้การสนับสนุนทางด้านการเงินนั่นเองนะครับทำให้คุณมีโชคทางด้านการเงินด้วยอีกหนึ่งโชคทางด้านการ